ข้อ สิบเก้า พิจารณา ปฏิกิริยาการสลายตัวของโอโซน โดยอะตอมคลอรีน มีกลไกการเกิดปฏิกิริยาสองขั้นดังนี้ ตัวเล็กนิดนึงนะ ปฏิกิริยาขั้นที่หนึ่ง O O O สาม หรือโอโซนเนี่ย บวกกับอะตอมของคลอรีน ซี แอล สมดุลกับ O ห้อยสอง คือออกซิเจน บวกกับ โอ ซี แอล มีค่า เค อี คิว หรือค่าคงที่เนี่ย เท่ากับ A เล็ก ปฏิกิริยาขั้นที่สอง โอโซน O ห้อยสาม เนี่ย บวกกับ โอ ซี แอล สมดุลกับ สอง โอ สอง ก็คือ สอง ออกซิเจน บวกกับคลอรีน ค่า เค อี คิว มีค่าเท่ากับ B ตัวเล็ก อ่า แล้วก็ปฏิกิริยารวมเป็น สอง โอโซน หรือ O ห้อยสาม สมดุลกับ สาม O ออกซิเจน หรือ O ห้อยสอง มีค่า K เท่ากับ C ถามว่า C มีค่าเท่าไหร่ แล้วก็ข้อที่หนึ่งเป็น A คูณ B ข้อที่สองเป็น A บวก B ข้อที่สามเป็น A หารด้วย B boy ข้อที่สี่เป็น A หนึ่งส่วน A คูณกับ B เพราะฉะนั้นก็คือถามว่า C เนี่ยอยู่ในรูปความสัมพันธ์ของ A เนี่ยคือรูปไหน ก็เป็นเรื่องสมดุลนั่นเอง <coughs> ถูกปะเป็นเรื่องสมดุล เคมี แต่ว่า ถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างปฏิกิริยารวมกับปฏิกิริยาย่อยเนี่ย ถ้าเอาสมการมาทำอะไรกันแล้วเนี่ย จะมีค่า K เป็นยังไง ถูกไหม ทีนี้ ก็มารู้ก่อนเลยว่า เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นทีละขั้นทีละขั้น เราจากสมการสมมุติสมการมา สาร A จำนวน A โมล บวกสาร B จำนวน B โมล สมดุลกับสาร C จำนวน C โมล บวกสาร D จำนวน D โมล อ่า ดังนั้นค่า K หรือค่าคงที่หรือค่า เค อี คิว เนี่ยย่อมาจาก equilibrium แปลว่าสมดุลนะ ค่า K มีค่าเท่ากับเอา เอาความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ยกกำลังด้วยสัมประสิทธิ์จำนวนโมลคือ C เล็ก อ่า คูณกัน หารด้วย อ่า ความเข้มข้นของสารตั้งต้น ยกกำลังด้วยสัมประสิทธิ์จำนวนโมล ต้องอย่าลืมยกกำลังด้วยสัมประสิทธิ์จำนวนโมล ถูกไหม เออ อันเนี้ยแล้วก็ไม่คิด ไม่คิดสาร ที่มีสถานะเป็น ของเหลวหรือของแข็ง อ่า ทีนี้ แล้วไงต่อ อ่า ถ้าสมมติว่ายกตัวอย่างนะ มีสมการอันหนึ่ง อันนี้คือค่า K อันนี้ให้ดูนะ มีสมการอันหนึ่งบอกว่าเป็น A สาร A บวกสาร B เนี่ย สมดุลกับสาร C <coughs> มีค่า K เท่ากับ เค หนึ่ง ให้กิน เค หนึ่ง เพราะเป็นปฏิกิริยาขั้นที่หนึ่งถูกไหมซึ่งมีค่าเท่ากับอะไร ความเข้มข้นของสาร ของผลิตภัณฑ์หารด้วยสารตั้งต้น ดูนะอันนี้คือ เค หนึ่ง ต่อมาปฏิกิริยาขั้นที่สอง เป็น C ได้เป็น D dog เพราะฉะนั้น K ปฏิกิริยาที่สอง เค หนึ่ง เนี่ยคือ K ของปฏิกิริยาที่หนึ่ง เค สอง คือของปฏิกิริยาที่สองมีค่าเท่ากับ ความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ก็คือ D dog หารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นก็คือ C เพราะนั้นถ้าพี่รวมสมการปุ๊บรวมกันเนี่ยก็คือเอาสมการมาบวกกัน อ พอเขียนตรงนี้เป็นสมการที่หนึ่งสมการที่สองถ้าเอาหนึ่ง บวกกับสมการที่สองปุ๊บฝั่งตรงข้ามก็จะตัดกันก็จะเหลือเป็น A บวก B กลายเป็น D dog อันนี้คือเป็นปฏิกิริยารวมก็คือปฏิกิริยารวมมีสองปฏิกิริยาหลักก็คือ A บวก B ได้ C กับ C ได้เป็น D dog ซึ่ง เค สาม เนี่ย มีค่าเท่ากับความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ก็คือ D dog หารด้วย A คูณ B ซึ่งถ้าเราลองเอา เค หนึ่ง มาคูณ เค สอง จะเกิดอะไรขึ้น อ่า เค หนึ่ง เค หนึ่ง คือความเข้มข้นของ C หารด้วยความเข้มข้นของ A คูณความเข้มข้นของ B คูณกับ เค สอง คือ เป็นความเข้มข้นของ D คูณ C D คูณ C เห็นไหมหารกันปุ๊บ C ตัดกัน ปุ๊บปุ๊บได้เป็น อันนี้ เค หนึ่ง คูณ เค สอง นะ ได้เป็น D dog ส่วนด้วย A คูณ B ซึ่ง D dog ส่วนด้วย A คูณ B เนี่ยคือนี่คือ เค สาม เพราะฉะนั้นเราเอาสมการมาบวกกัน ค่า K เอามาคูณกัน เห็นไหม เออตามทันนะว่า A บวก B เนี่ยเราพี่เขียนค่า K เท่ากับเท่านี้ C ไป D ค่า K เท่ากับเท่านี้รวมสมการคือเอาสมการมาบวกกันเนี่ยตัวที่อยู่ตรงข้ามเหมือนกันตัดกันทิ้ง เค สาม ได้นี้ตามสมการซึ่งเราลองเอา เค หนึ่ง มาคูณกับ เค สอง ปุ๊บก็จะได้เหมือน เค สาม เลยเพราะฉะนั้นถ้าเอาสมการมาบวกกัน ค่า K คูณกัน อืม ต่อมานะ ปฏิกิริยาที่สอง A บวก B สมดุลกับ C แล้วก็ E บวก B สมดุลกับ F อืมเพราะนั้น ค่า K ของปฏิกิริยาที่หนึ่งมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของสารตั้งของผลิตภัณฑ์หารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้น เค สอง มีค่าเท่ากับ ความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์คือ F หารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นคือ E กับคือ B อืม <coughs> ทีนี้สมการรวมพี่บอกว่ามีสมการที่หนึ่งกับมีสมการที่สอง เนี่ยสารอยู่ฝั่งเดียวกันเรามาบวกกันเนี่ยไม่ได้เพราะบวกกันมันจะรวมกันเราพยายามจะกำจัดทิ้งถูกไหมเพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยอยากกำจัดทิ้งให้เอามาลบกัน เอาสมการมาลบกันคือหนึ่งลบสมการที่สอง อืมก็จะได้ว่าอ๋อสมการหนึ่งลบสองก็เอาหนึ่งตั้งกลายเป็น A ลบ E สมดุลกับ C ลบ F ซึ่ง <laughs> ซึ่งปฏิกิริยาเนี่ยเขามีแต่บวกถูกไหมเพราะนั้นก็ย้ายเหมือนสมการสมการคณิตศาสตร์ง่ายๆย้าย E ลบอยู่ก็ย้ายไปบวก F ลบอยู่ก็ย้ายไปบวกถูกไหมเพราะนั้นก็กลายเป็น F ลบฝั่งนี้ย้ายมาฝั่งสารตั้งต้นกลายเป็น A บวก F สมดุลกับ E อะลบอยู่ฝั่งนี้ก็ย้ายไปฝั่งนี้ฝั่งนู้นถูกไหมก็เป็น C บวก E เพราะนั้นค่า K รวมมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์คือ C คูณกับ E หารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นคือ A คูณกับ F อันนี้คือสมการรวมจากหนึ่งและสองเนี่ยค่า K เนี่ยได้เท่านี้ ซึ่งเราลอง พี่บอกว่าอ๋อลองเอา เค หนึ่ง มาหาร เค สอง สิ เค หนึ่ง หาร เค สอง ปึ๊บ เค หนึ่ง คือความเข้มข้นของ C อ่าส่วนด้วยความเข้มข้นของ A คูณกับ B หารด้วย เค สอง คือความเข้มข้นของ F หารด้วยความเข้มข้นของ E คูณ B แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนถูกปะได้เท่ากับเป็นความเข้มข้นของ C ส่วนด้วยความเข้มข้นของ A คูณความเข้มข้นของ B คูณกับ เนี่ยเป็นส่วนก็ย้ายกลับเศษเป็นส่วนถูกปะก็ได้เป็นความเข้มข้นของ E คูณกับความเข้มข้นของ B boy อ่าส่วนด้วยความเข้มข้นของ F ปึ๊บ ตัดทิ้งก็ได้ว่าเป็นความเข้มข้นของ C คูณความเข้มข้นของ E ส่วนด้วยความเข้มข้นของ A คูณด้วยความเข้มข้นของ F นั่นเอง ซึ่งเป็นไง มีค่าเท่ากับ เค สาม หรือสมการรวมเลย เพราะนั้นเราเอาค่า K มาหา เอาสมการมาลบกัน ค่า K รวมมีค่าเท่ากับ ค่า เค หนึ่ง หารด้วยค่า เค สอง เห็นไหม มีค่าเท่ากันเลย เพราะฉะนั้น เอาสมการมาลบกัน ค่า K หารกัน ถ้าหนึ่งตั้ง เพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งลบสองก็ต้องเอา เค หนึ่ง หารด้วย เค สอง ถ้าสองลบหนึ่งก็ต้องเอา เค สอง หารด้วย เค หนึ่ง คือเราใช้ R เราใช้อะไรเป็นตัวตั้ง เราต้องเอา K ของตัวนั้นนะขึ้นเป็นตัวเศษนะ อย่างเงี้ยพี่เอา K เอาสมการที่หนึ่งลบสมการที่สองต้องเอา เค หนึ่ง เนี่ยหาร เค สอง ถ้าเอาสมการที่สองลบสมการที่หนึ่งต้องเอา เค สอง ตั้งหารด้วย เค หนึ่ง นั่นเอง อ่ะต่อไปนะ อ่าดู ตัวอย่างที่สาม ให้เป็น A บวก B สมดุลกับ C บวก D ขณะที่ C บวก D แล้วก็ได้เป็น A บวก B ค่า K ของปฏิกิริยาที่หนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับ ความเข้มข้นของสารตั้งของผลิตภัณฑ์ หารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นคือ A คูณ B จะต่อ เค สองเนี่ย มีค่าเท่ากับความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์คือ A คูณกับ B หารด้วย ความเข้มข้นของสารตั้งต้นคือ C คูณกับ D เห็นไหมกลับสมการเนี่ยคือเรากลับสมการถูกปะ เออ ค่า K เป็นไง กลับสมการ ค่า K เนี่ยเห็นไหมมันกลับเศษเป็นส่วนกันอ่า สมการแรกเนี่ย ซี ดี เคยเป็นอ่าอยู่ข้างบนพอพลิกกลับสมการปุ๊บ ซี ดี ลงมาอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นกลับสมการค่า K กลับเศษเป็นส่วน ก็คือว่า K เค หนึ่ง มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน เค สอง เค หนึ่ง เท่ากับเศษหนึ่งส่วน K เค หนึ่ง เท่ากับเศษหนึ่งส่วน เค สอง นั่นเองก็คือถ้ากลับสมการให้กลับค่า K เนี่ยจากเศษเป็นส่วนนั่นเองเห็นไหม เศษอยู่ข้างบน ซี ดี เคยอยู่ข้างบนกลับสมการปุ๊บ ซี ดี ไปอยู่ข้างล่างกลับสมการค่า K กับเศษเป็นส่วน ข้อที่สี่ สมมติให้ A บวก B ได้เป็น C บวก D ค่า K เท่ากับ ความเข้มข้นของสารตั้งต้นของผลิตภัณฑ์คือ C คูณกับ D หารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นคือ A คูณกับ B boy อ่ะ ทีนี้พี่คูณ n ตลอดทั้งสมการ n เนี่ยคือจำนวนค่าคงที่ที่จะเป็นตัวเลขอะคูณไปเถอะก็ เอ็น เอ บวก เอ็น บี ได้เป็น เอ็น ซี บวก เอ็น ดี มีค่า K เท่ากับ ความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์คือ C ยกกำลังด้วยสัมประสิทธิ์จำนวนโมลต้องเป็น n อันนี้สัมประสิทธิ์จำนวนโมลเป็นหนึ่งก็ไม่ต้องยกอันนี้สัมประสิทธิ์จำนวนโมลเป็น n ก็เลยต้องยกกำลัง n คูณกับ อ่าผลิต d dog ยกกำลัง n หารด้วย ความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ของสารตั้งต้นคือ A ยกกำลัง n คูณกับ B ยกกำลัง n กำลังเหมือนกันเราสามารถจากความสัมพันธ์ของเลขยกกำลังสมการเหมือนกันจับ ออกมาข้างนอกได้ได้เป็นจากตัวเนี้ย สามารถเขียนได้เป็น C คูณกับ D หารด้วยความเข้มข้นของ A คูณกับความเข้มข้นของ B เนี่ยเห็นไหม n เหมือนกันเลขชี้กำลังเดียวกันเนี่ยเราสามารถจับ ถอดออกมาได้เลยยกกำลัง ยกกำลัง n เพราะฉะนั้นเห็นไหม ค่าค่า k ใหม่เนี่ย เค หนึ่ง เนี่ยมีค่าเท่ากับ ซี ดี คูณหารด้วย เอ บี ค่า เค สอง มีค่ากับ ซี ดี เท่าอาหารด้วย เอ บี คูณ n ซี ดี หารด้วย เอ บี ก็คือค่า เค หนึ่ง เพราะนั้นก็เท่ากับ เค หนึ่ง กำลัง n เพราะฉะนั้นเห็นได้ว่าเราคูณสมการด้วยค่าคงที่ค่า k มีค่าเท่ากับค่า k เดิมยกกำลังด้วย ค่าคงที่เราคูณไปถูกไหม อืมเพราะฉะนั้น คูณสมการด้วยค่าคงที่ ด้วย n ค่าสมดุลค่าคงที่เท่ากับ k เดิมยกกำลัง n เห็นไหม เค หนึ่ง ยกกำลัง n เพราะฉะนั้นคูณสมมติคูณสามไป เค หนึ่ง เป็นเท่านี้คูณสามทั้งสมการไป เค สอง หรือ k ใหม่ที่ได้ต้องเป็น เค หนึ่ง ยกกำลังสามนั่นเอง อืมก็ยกกำลังด้วยตัวที่เราคูณไปนั่นเองเพราะฉะนั้นสรุปมีสี่ข้อด้วยกันไม่ยากเลยเราจะได้ความสัมพันธ์นะ ว่าข้อที่หนึ่งจากค่าสมดุลเนี่ยถ้าเราเอาสมการมาบวกกัน ค่าคงที่ค่าคงที่สมดุลจะต้องเอามาคูณกัน ข้อที่สองถ้าเราเอาเอาสมการมาลบกันค่าคงที่จะต้องเอามาหารกันข้อที่สาม ถ้าเรากลับสมการค่า k กลับเศษเป็นส่วน ข้อที่สี่คูณสมการด้วย ตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งค่า k ใหม่เท่ากับ k เดิมยกกำลังด้วยตัวเลขที่เราคูณเข้าไป ทีนี้เราก็มา วิธีดูนะว่า เนี่ยเราจะรู้ได้ไงวะแล้วว่าสมการแต่ละสมการเอามาบวกกันเอามาลบกันเอามากลับเศษเป็นส่วนเอามาหารกันเนี่ยจะทำยังไงถูกไหมวิธีดูก็คือว่า <coughs> ให้ดูว่าสารตัวไหนไม่มีไม่มีในสมการรวมแค่นั้นเอง ดูว่า สารตัวไหน ไม่มีในสมการรวม วิธีที่จะดูว่าจะเอาสมการมาบวกกันมาลบกันมาคูณกันมาไอ้สมการลบกันกับเศษเป็นส่วนอะไรเงี้ยจะจะรู้ได้ไงว่าต้องเอาสมการมาทำอะไรกันก็ต้องดูว่าสารตัวไหนไม่มีในสมการรวมก็พยายามกำจัดสารตัวนั้นทิ้ง อย่างเช่น สาร A บวกสาร B ได้เป็นสาร C สาร C ได้เป็นสาร D ด็อก แต่ให้ปริยารวมอันนี้คือปริยาที่หนึ่งปริยาที่สองให้ปริยารวมมาคือสาร A บวกสาร B ได้สาร D ด็อก เพราะฉะนั้น สมมติ เค หนึ่ง เท่ากับ A เค สอง เท่ากับ B แล้วถามว่า เค สาม มีค่าเท่าไหร่ในรูป A กับ B รู้เลยว่าเนี่ยสมการรวมมี A มี B มี D dog สารไหนไม่มีสาร C ไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามกำจัดสาร C ถูกปะสาร C อยู่ตรงข้ามกัน ก็เอามาบวกกันแล้วมันจะตัดกันเอง ถ้าสาร C อยู่ฝั่งนี้ก็เอาสมการมาลบกัน เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าสาร C อยู่ฝั่งตรงข้ามต้องกำจัดสาร C ต้องเอาสมการที่หนึ่งบวกกับสมการที่สองเห็นไหม เพราะฉะนั้นเรารู้เลยบวกกันปุ๊บก็ได้ A บวก B ได้ D จริงด้วย เพราะฉะนั้นเอาสมการมาบวกกัน ค่า K ต้องเอามาคูณกัน เพราะฉะนั้น ค่า K มีค่าเท่ากับ A คูณกับ B boy นั่นเอง แค่นี้เองไม่มีอะไรยากเลย อ่า ทีนี้ดูจากโจทย์หน่อยนะอ่า จากโจทย์เนี่ยบอกว่าปฏิกิริยาขั้นที่หนึ่งมีสองปฏิกิริยาย่อยและมีให้ปฏิกิริยารวมมาปฏิกิริยาขั้นที่หนึ่งเป็น โอ สาม อ่าเดี๋ยวเขียนให้ดูชัดๆ อันนี้อาจจะตัวเล็กไปหน่อยปฏิกิริยาขั้นหนึ่งเป็น โอ สาม บวกกับ ซี แอล สมดุลกับ โอ สอง บวก โอ ซี แอล ค่า K มีค่าเท่ากับ A ต่อไปปฏิกิริยาขั้นที่สอง โอ สาม บวก โอ ซี แอล โอ สาม บวก โอ ซี แอล ได้เป็น สอง โอ สอง บวก ซี แอล ค่า K เท่ากับ B เพราะฉะนั้นรวมสมการเขาให้สมการรวมมา สอง โอ สาม ได้เป็น สาม โอ สอง อันเนี้ยคือสมการรวมให้มาปุ๊บ ถามว่าค่า K เนี่ยคือ C ถามว่า C เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ในรูป A กับ B อ่าเห็นไหมพอ choice เนี่ยมีแต่ A กับ B มาทำกับ B ถูกไหมเออเพราะนั้น อ่าดูซิว่าสารตัวไหนไม่มีในปฏิกิริยารวม นี่ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นสารเนี้ยเราต้องกำจัดไป ซึ่งเราก็ดูสิ สมการที่หนึ่ง ซี แอล อยู่ฝั่งนี้ สมการที่สอง ซี แอล อยู่ฝั่งนี้ปึ๊บ ถ้าเอาสมการมาบวกกัน ซี แอล ก็หายไป โอ ซี แอล อยู่ฝั่งนี้ ขณะที่ โอ ซี แอล ของในปฏิกิริยาที่หนึ่งอยู่ฝั่งผลิตภัณฑ์ อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน เพราะนั้นถ้าเอามาบวกกันก็น่าจะหายหมดเลยถูกปะเพราะนั้นเรารู้แล้วสมการที่หนึ่งก็ต้องเอามาบวกกับด้วยสมการที่สองและเห็นไหมบวกกันปุ๊บที่อยู่ตรงข้ามตันหายไป อยู่ตรงข้ามกันหายไปปุ๊บฝั่งนี้บวกกัน โอ สาม บวกกับ โอ สาม ก็ได้เป็น สอง โอ สาม หนึ่ง โอ สอง บวก สอง โอ สอง ก็ได้เป็น สาม โอ สอง เออแสดงว่าต้องเอาสมการมาบวกกันถึงจะเท่ากับปฏิกิริยารวม เพราะนั้นค่า k ต้องเอามาคูณกันก็คือ a คูณกับ b เพราะนั้น c มีค่าเท่ากับ a คูณ b นั่นเอง อ่า k รวมเนี่ย เพราะนั้นก็จะได้ว่า อ๋อ k รวมคือ a คูณกับ b ตอบข้อที่หนึ่ง ทีนี้จริงๆนะถ้าดูตั้งแต่แรกเลยนะ พี่บอกว่าค่า k เนี่ย ให้เอาสมการมาบวกกัน ให้เอาค่า k มาคูณกัน สมการลบกันค่า k หารกัน กับเศษ r กับสมการค่า k กับเศษเป็นส่วน คูณด้วยค่าคงที่ค่า k เท่ากับ k ยกกำลัง n ถูกไหม ซึ่งเห็นไหมไม่มีการบวกการลบเลย เพราะฉะนั้นค่าคงที่ที่มีการบวกการลบเนี่ยผิดเลย ตัดช้อยได้ตั้งแต่แรกเลยว่า อ๋อ a บวก b เนี่ย เราไม่เอาค่า k มาบวกมาลบกันแน่นอน เพราะฉะนั้นข้อสองเนี่ยตัดทิ้งไปได้ตั้งแต่แรกเลย เออ แต่ว่าก็เหลือสามข้อนะ ก็จริงๆมันก็คิดไม่ยากนั่นเองเนาะ เออ เพราะฉะนั้นสรุปข้อนี้ก็คือว่าเป็นการถามความสัมพันธ์ของค่า k ในหลายๆสมการด้วยกัน ซึ่งสรุปจากที่บอกไปว่า ค่าคงที่สมดุลเนี่ยมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์หารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นคูณกัน โดยไม่คิด สารที่เป็นสถานะเป็นของเหลวหรือของแข็ง แล้วก็ได้ว่าถ้านำสมการมา บวกกัน ค่าคงที่ของสมดุลต้องเอามาคูณกันนั่นเอง อันที่สอง ถ้านำสมการมาลบกัน ค่าคงที่ต้องนำมาหารกัน โดย ตัวเศษต้องเป็นตัวตั้งต้น สมมติเอาหนึ่งตั้งลบด้วยสองต้อง เค หนึ่งลบหารด้วย เค สอง ถ้าเอาสองตั้งลบหนึ่งต้องเป็น เค สอง หารด้วย เค หนึ่ง ถ้ากลับสมการค่า k กลับเศษเป็นส่วน อันที่สี่ถ้าคูณสมการด้วยค่าคงที่ ค่า k มีค่าเท่ากับค่าคงที่เดิม ยกกำลังด้วยตัวเลขที่คูณเข้าไป อืม มีสี่ข้อ แล้วก็บอกวิธีดูว่าจะรู้ได้ยังไงว่าอ่าต้องทำสมการเอาสมการไหนมาบวกกับสมการไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็คือ ทำได้จาก อ่าดูว่าสารตัวไหนเนี่ยในปฏิกิริยาในปฏิกิริยาย่อยเนี่ยไม่มีในปฏิกิริยารวม ก็ยกว่าอ๋อ A บวก B ได้ C ปฏิกิริยาขั้นตอนที่สองได้ C บวก D ได้ C เป็น D เพราะฉะนั้นปฏิกิริยารวมเป็น A บวก B ได้ D dog เห็นไหมไม่มี C เพราะฉะนั้นต้องกำจัด C โดยการดูซิว่าจะกำจัด C ยังไง C อยู่ตรงข้ามกันจะกำจัดต้องเอามาบวกกันถูกไหมเพราะฉะนั้นบวกกันค่า K ก็ต้องคูณกัน ซึ่งจากโจทย์ของเรา <coughs> จากโจทย์ของเราเนี่ย สมการรวมเนี่ยเป็น สอง โอ สาม ได้เป็น สาม โอ สอง ซึ่งขั้นที่หนึ่งกับขั้นที่สองเนี่ย ในปฏิกิริยารวมไม่มี ซี แอล ไม่มี โอ ซี แอล เพราะฉะนั้นต้องกำจัด ก็ดูซิว่ากำจัดไงมันอยู่ตรงข้ามกันพอดี ก็ต้องเอาสมการที่หนึ่งบวกกับสมการที่สองถูกปะ ซี แอล ก็จะได้หาย โอ ซี แอล ก็จะได้หายไป เพราะฉะนั้นค่าคงที่มีค่าเท่ากับสมการบวกกัน ก็คือเอาค่าคงที่มาคูณกันเป็น A คูณกับ B ซึ่งมีค่าเท่ากับ เขาบอกว่าปฏิกิริยารวมเนี้ยมีค่าเท่ากับ C ซึ่งเราคิดว่าว่าอ๋อ C เนี่ยมีค่าเท่ากับ สมการที่หนึ่งบวกกับสมการที่สองคือค่า K คงที่ K เนี่ยมาคูณกันคือ A คูณ B เพราะฉะนั้น C เท่ากับ A คูณด้วย B boy ตอบข้อที่ หนึ่งนั่นเอง โอเคนะ ไม่ยากมาก ก็ให้รู้ความสัมพันธ์ โอเคครับ